คำพิพากษาของศาลปกครองกลางนี้เป็นคดีระหว่างพลตำรวจเอกพัชรวาทซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีผู้ถูกฟ้องคดีในขณะนั้นทางนี้พลตำรวจเอกพัชรวาทฟ้องว่านายกรัฐมนตรีละเลยต่อหน้าที่ไม่เพิกถอนคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองร้อยยี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการทั้งที่คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.มีมติให้สั่งยกโทษ กรณีผู้ฟ้องคดีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้ตำรวจใช้อาวุธปราบปรามประชาชนที่กำลังชุมนุมในพื้นที่หน้ารัฐสภาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ผู้ถูกฟ้องคดีมิได้ดำเนินการแต่อย่างใด ศาลพิจารณาเห็นว่าผู้ถูกฟ้องมีหน้าที่ดำเนินการตามมติของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจแต่นายกมิได้ดำเนินการศาลจึงพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีคืนตำแหน่งให้กับพลตำรวจเอกพัชรวาทภายใน หกสิบ วันทางนี้นายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งคนปัจจุบันต้องดำเนินการตามคำพิพากษาหากไม่อุทธรณ์ค่ะ